สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ เหตุใดนะคะ พระโสดาบันเนี่ยท่านมีปัญญา แต่ทำไมท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงทำทานจนหมดตัว อันนี้เรียกว่ามีปัญญาในการทำทานหรือไม่นะคะ คือจริงๆเนี่ยเป็นปัญญาของพระอริยบุคคลเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะ ว่าความรู้สึกนึกคิดหรือมุมมองความคิดเห็นต่างๆของท่านเป็นอย่างไรบ้าง เพราะเรายังเป็นปุถุชนอยู่นะคะ แต่เสด็จพ่อเพชรเนี่ยทรงเคยสอนพี่มินไว้นะคะว่า คือปัญญาของท่านเนี่ยล้ำลึกมากนะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่ปัญญาของท่านคือตัวท่านเองนะ แต่หมายถึงว่าปัญญาของท่านท่านเหล่าพระอริยบุคคลเนี่ยล้ำลึกมากนะคะ ท่านจะเห็นเรื่องของบุญทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากนะคะ เป็นอริยทรัพย์นะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยไม่รู้ว่าอย่างพระโสดาบันเนี่ยต้องเกิดอีกเจ็ดชาตินะคะ ถ้าถ้าเป็นบารมีอ่อนสุดอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ไม่อยากจะประมาทนะคะ ท่านแล้วก็เห็นท่านเห็นว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมันเป็นของน้อยนะคะ จะเก็บทรัพย์สมบัติไว้เพื่ออะไรนะคะ อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างแบบมีกินมีใช้แบบปกติก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าท่านเห็นว่าเออแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ท่านตายไป ท่านจะมีโอกาสใช้ทรัพย์สินของท่านทำทานหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือการให้ทานเป็นสิ่งที่สำคัญในจิตใจของพระโสดาบันมาก เพราะพระโสดาบันเนี่ยรักในการให้ทานมากๆนะคะ ดังนั้นท่านจึงไม่คิดหน้าไม่คิดหลังไม่คิดอะไรเลย แค่คิดว่าวินาทีนี้ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ปัจจุบันนี้จะใช้ทรัพย์ของท่านที่ท่านมีอยู่โดยสุจริตเนี่ยในการทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตท่านเพื่อตัวท่านเองนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อสร้างประโยชน์นะคะ ท่านคิดได้อย่างนี้เลย ท่านไม่ยึดติดสมบัติอย่างแท้จริง ไม่มีความตระหนี่อย่างแท้จริง แค่พระโสดาบันก็ละความตระหนี่ได้แล้ว นะคะ ดังนั้นการที่ทำทานจนหมดตัวของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมันจึงเกิดขึ้นได้นะคะ กับปัญญาในระดับของพระอริยบุคคลนะคะ แต่พวกเราอาจจะไม่เข้าใจ พวกเราอาจจะงงๆนะคะ พวกเราจะอาจจะทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีอย่างเดียวนะคะ ก็มีชายยาจกท่านหนึ่งเหมือนกันในสมัยพุทธกาลนะคะ ที่แบ่งผ้านะคะ ผ้าผืนเดียวเนี่ยใช้กันสองสามีภรรยานะคะ กลางคืน กลางคืนผู้ชายใช้ กลางวันผู้หญิงใช้อะไรแบบนี้นะคะ ใช้ปกปิดร่างกาย นะคะ แล้วก็สลับกันสองคนนะคะ ไปฟังธรรมะกับพระพุทธองค์นะคะ ครานั้นนะคะ ในครั้งนั้นเนี่ยเป็นเวรของคนผู้ชายนะคะ ที่จะใช้ผ้าปกปิดร่างกายไป แล้วก็ไปฟังธรรมะของพระพุทธองค์นะคะ เพราะว่าเกิดศรัทธามากนะคะ ศรัทธามากๆ จนอยากจะสละสิ่งที่เขามีนะคะ ที่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขานะคะ และภรรยานั่นคือผ้าผืนนั้นนะคะ แต่ว่า ก็หักนี่หักลบกบนี่คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีกนะคะ จนเลยเที่ยงคืนไปนะคะ จนเลยเที่ยงคืนไปเนี่ยนะคะจนเขาเหมือนกับตะโกนออกมานะคะ ว่าชนะใจตัวเองได้แล้ว ชิตังเม ชิตังเม อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาจะสละนะคะ ผ้าผืนนั้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะคะ จนท่าน พระเจ้าประเสนทิโกศลนะคะ ก็มาเหมือนกับให้ทหารมาถามมาถามนะคะ ว่าตะโกนอะไรอยู่นะ ผู้ชายคนนี้ตะโกนอะไร เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังว่าเขาชนะตัวเองนะคะ ที่จะสละผ้าผืนนี้ถวายเป็นพุทธบูชาได้ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็เลยประทานทรัพย์ให้นะคะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าถ้าเขาชนะ ชนะ ชนะใจตนเองได้ตั้งแต่ยามต้นๆเนี่ยเขาจะได้ทรัพย์เยอะมากกว่านี้อีกนะคะอันนี้ก็คือทรัพย์ของผู้ที่เขาเรียกว่าทานของผู้ที่ไม่กลัวอันนี้ไม่ใช่พระโสดาบันด้วยพระท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นพระโสดาบันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะแต่ทีนี้ของพวกเรานะคะ ค่อยๆนะคะค่อยๆทำนะคะอย่าไปหักโหมเพราะถ้าทำไปกลัวไปเนี่ยมันไม่ได้ผลนะคะมีแต่โทสะพยาบาทด้วยเพราะว่าทำไปแล้วมันไม่รวยเลยนะคะมันก็จะเกิดความคาดหวังขึ้นมานะคะก็ค่อยๆใช้ปัญญาในการให้ให้ทานนะคะค่อยๆตามศักยภาพของตัวเองค่ะก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อเพชรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครชอบธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเป็นกำลังใจพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ช่อง TikTok นี้ด้วย ไอ จี เกล็ดแก้วนาคาเทวาด้วยนะคะแล้วก็ ขอเชิญชวนนะคะมาร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อเพชรนะคะสำหรับคนที่ศรัทธา ในท่านเท่านั้นนะคะขอขอขอคนที่มีความเชื่อเดียวกันนะคะว่าอัญมณีนี้มีพลังดีๆของท่านและเหล่าคณะสัมมาเทวดานะคะ ค่ากูปัจจัยค่ากูจะกลายเป็นทรัพย์ของท่านและเหล่าคณะสัมมาเทวดาท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองนะคะไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้นและเวลาที่ทำบุญเทวดาทำบุญบุญสำเร็จเป็นอานุภาพเกิดขึ้นฉับพลันกับเทวดาทันทีนะคะท่านจะได้มีเหตุปัจจัยกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาตามเหตุปัจจัยค่ะก็จึงขอฝากกันไว้ด้วยนะคะบูชาองค์เล็กองค์น้อยก็ได้นะคะเพื่อเป็นการร่วมบุญกับเสด็จพ่อนะคะบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ